เด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาหารประเภทต้มนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้เด็กๆต้มไข่มาส่งเนี่ย พอจะเป็นไปได้ไหมนะ นะคะ เรามาดูนะคะว่าขั้นตอนการ ต้มนะไข่ต้มนะคะ เป็นยังไงบ้าง ทีนี้เรามาคุยกันก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิด เราจะนำไข่เนี่ยนะคะ มาประกอบอาหารนะคะ สามารถประกอบอาหารเป็นอะไรได้บ้างคะ ภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกคือไข่ต้มใช่ไหมคะ ภาพข้างบนล่ะคะ ไข่ตุ๋นถูกต้องค่ะ ต่อมาก็เป็นไข่ลูกเขยและสุดท้ายเป็นไข่เจียว เมนูไข่นะคะ มีมากกว่านี้อีกเยอะแยะหลายเมนูเลยนะคะ เรามาดูการประกอบอาหารประเภทต้มนะคะ ก็คือการทำไข่ต้มนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือของการเลือกไข่นะคะ เด็กๆ การเลือกนะคะต้องให้ขนาดนะคะ มีผลนะคะต่อเวลาต้มด้วยถ้าเกิดไข่ใหญ่ก็ต้องใช้เวลานานเพราะมันมีพื้นที่เยอะใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นไข่ผลเล็กนะคะ ก็จะมี ใช้เวลาการต้มที่น้อยลง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าขนาดของไข่เนี่ยเบอร์ไหนใหญ่ที่สุดคะ ถูกต้องค่ะเบอร์0นะคะ ใหญ่ที่สุดแล้วก็เบอร์ที่เล็กสุดก็คือเบอร์5ใช่แล้วค่ะนะคะ เวลาที่เราดูนะคะ นอกจากขนาดแล้วนะคะ เราก็ต้องดูผิวด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นไข่สดเนี่ย ผิวจะนวลนะคะ เมื่อจับเปลือกนะคะ จะมีการสากนิดๆหน่อยๆนะคะ และเมื่อเรายกดูนะคะ ต้องมีน้ำหนักนะคะเขย่าแล้วไม่เบาหรือว่าไม่โปร่งนะคะ ต้องมีน้ำหนักพอสมควรเลย เรามาดูวิธีการค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้ล้างเปลือกไข่นะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ2ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือ หรือน้ำส้มสายชูลงไปก็ได้นะคะ พอถึงขั้นตอนที่3นะคะ เราก็รอดูว่าน้ำเดือดตอนไหนนะคะ น้ำเดือดตอนไหนเราก็ค่อยใส่ไข่ลงไปแต่ เทคนิคเนี่ยก็ต้องใส่น้ำนะคะ ให้สูงกว่า ไข่ที่เราใส่ลงไปนะคะ ไม่ใช่ให้ไข่สูงกว่านะคะ น้ำต้องท่วมไข่นะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่4นะคะ ขั้นตอนที่4ก็คือการจับเวลา เราต้องการให้ไข่มีลักษณะเป็นแบบไหน ถ้า4นาทีอยู่ที่ไข่แดงจะเป็นยางมะตูมนะคะ 6นาที ไข่ขาวเริ่มสุก ไข่แดงเป็นสีส้มอยู่บ้าง ถ้า8นาทีเนี่ยนะคะ ไข่ต้มสุกทั้งใบเลยนะคะ ไข่แดงสุกเป็นสีส้ม แต่ถ้าเกิดว่า10นาทีแล้วเนี่ยก็คือจะสุกมากทั้งใบเลยนะคะ เด็กๆเลือกเอาตามความใจชอบเลยนะคะ ว่าจะต้องการไข่ต้มแบบไหนนะคะ วิธีการปอกและการผ่านะคะ การปอกและการผ่านะคะนำไข่ต้มที่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็แช่ลงไปในน้ำเย็นเลยนะคะ พอแช่น้ำเย็นเสร็จแล้วปุ๊บเอาไข่ขึ้นมานะคะ2กระเทาะเปลือกนะคะ ให้ทั่ว ก็ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆลอกเปลือกไข่ออกนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้มีดจุ่มน้ำร้อนนำมาผ่า จะทำให้ไข่ไม่แตกเละนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เด็กเคยเห็นเวลาเขา ที่ร้านอาหารนะคะ เขาจะใช้ด้ายนะคะ ด้ายเย็บผ้าเนี่ยค่ะ เอามา ผ่านะคะ ไข่ออกนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นๆเลย สรุปนะคะ การประกอบอาหารด้วยการต้มนะคะ หรือว่าการทำไข่ต้มวันนี้นะคะ เป็นการปรุงอาหารที่ทำได้ง่าย แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ภารกิจวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนขั้นตอนนะคะ การต้มไข่ตามลำดับให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ให้สืบค้น ข้อมูลจากสื่อออนไลน์นะคะ จากอินเทอร์เน็ตนะคะ มาบอกประโยชน์นะคะของไข่ต้มนะคะ ให้ครูตุ๊กทราบด้วยนะคะว่า มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ แต่ถ้าใครนะคะจะต้มไข่จริงๆเลยนะคะ ส่งมาด้วยนะคะก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาที่ว่างนะคะ ก็สามารถส่งมาเพิ่มเติมรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และพบกับครูตุ๊กได้ใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ